สวัสดีครับอะตอม Money Diaries นะครับ ช่วงสิ้นปีแบบนี้ต้องพูดถึงเรื่องของการลดหย่อนภาษีสักนิดนึง วันนี้ตอมมีเครื่องมือมาแนะนำครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการคำนวณภาษี วางแผนภาษีได้แบบง่ายๆเลย ชื่อว่า Easy Tax นะครับ เราสามารถใช้งานได้ผ่านทาง SCB Connect บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เลย ไม่ต้องลงแอปใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานเป็นอย่างไรและมันง่ายแค่ไหนนะครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับ อย่างแรกเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ไปที่ SCB Connect ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้บริการก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนใหม่ได้เลย กด Add Friend นะครับ Assign SCB Connect ก็จะเห็นหน้าตาแบบเดียวกันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ไปที่ Rich Menu ข้างล่างครับ แล้วก็กดเมนูว่าบริการพิเศษ แล้วก็ไปที่วางแผนลดหย่อนภาษี Easy Tax Planning Advisory นะครับ ก็จะพาเราเข้าสู่หน้าของ Easy Tax เพื่อเตรียมในการคำนวณภาษีนั่นเอง สมมุติละกันตอมเอายกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือน แปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่องแรกนะครับ เราก็จะรวมมาเนาะกรอกไป แปดหมื่น บาทต่อเดือน รวมแล้วนะครับ เราก็จะมีรายได้ต่อปีคือ เก้าแสนหกหมื่น บาทต่อปีนั่นเองในส่วนของ โอ ที แล้วก็โบนัสนะครับ สมมุตินะว่าเขาได้สัก หนึ่ง เดือนแล้วกัน โบนัส หนึ่ง เดือนก็เพิ่มเข้าไปอีก แปดหมื่น บาทนะครับ ก็จะรวมเป็น หนึ่ง ล้านกับอีก สี่หมื่น บาทนั่นเอง นี่คือก้อนของรายได้ ด้านล่างนะครับจะมีการคำนวณค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะครับ กรณีเราเป็นพนักงานประจำ เราเป็นฟรีแลนซ์นะครับ มีรายได้เท่านี้เนี่ย เราก็จะมีเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราสามารถใช้สิทธิ์ได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ทำให้รวมแล้วนะครับ เรามีรายได้พึงประเมินเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งล้านสี่หมื่น แล้วก็ลบออกไปอีก หนึ่งแสน ก็จะเหลือเพียง เก้าแสนสี่หมื่น บาท เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตกลงด้านล่างได้เลย ตัว Easy Tax นะครับเขาก็จะคำนวณมาให้ว่าภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ยเป็นอย่างไร ในกรณีที่ฐานรายได้แบบนี้นะครับเขาบอกว่าผมต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน บาทนั่นเองตรงนี้จริงๆเราสามารถกดตรงกลางวงกลมเข้าไปได้นะ จะดูรายละเอียดได้ครับว่าภาษีที่ต้องจ่ายณปัจจุบันเนี่ยคือเท่าไหร่ แล้วก็เขาจะแยกเป็นรายการให้ด้วยนะครับว่ามันอยู่ในขั้นไหนของภาษีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจุดที่เราสามารถที่จะพิจารณาเพื่อวางแผนการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย ทีนี้พื้นที่ด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะกรอกในส่วนของการลดหย่อนภาษีได้เลย สมมุติเราเป็นคนโสดนะครับ เราก็กดได้เลยครับว่าสถานภาพเนี่ยเราเป็นคนโสดนะหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะถามว่ามีการลดหย่อนเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่บุคคลทุพพลภาพที่เราอุปการะอยู่ไหมนะ ถ้าสมมติไม่มีเราก็กดว่าไม่มีแล้วกันอ่ะทีนี้กดตกลงแล้วก็ถัดไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของพวกประกันสังคม ดอกเบี้ยบ้าน แล้วก็ค่าลดหย่อนอื่นๆ แต่ว่า point ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนน่าจะต้องมาโฟกัสตรงนี้กัน ในส่วนแรกนะครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หากเรารู้ว่าเราสมทบไปเท่าไหร่เนี่ย เราก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ถ้าสมมติเราสมทบสัก ห้า เปอร์เซ็นต์ ของของเงินเดือนแล้วกันเนาะของทุกเดือนที่ผ่านมาผมก็จะกรอกไปครับว่าเราสมทบเนี่ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดหมื่น ก็คือ สี่พัน บาทต่อเดือนนะครับสิบสอง เดือน หนึ่ง ปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนั่นเองกรอกลงไปเลยในส่วนของการเป็นพนักงานประจำนะครับในสิทธิ์ของประกันสังคมเนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ได้สูงสุดคือ เก้าพัน บาทนั่นเองก็กรอกลงไปได้เลยนะครับใครที่ส่งประกันสังคมเองดูกับมาตราต่างๆนะว่าของเราเนี่ยใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่นะครับใครมีดอกเบี้ยบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะกรอกไปได้เลยในตัวอย่างผมจะสมมุติว่าเรามี สองหมื่น บาทนะครับถัดไปเรื่องของเงินบริจาคกันบ้างเงินบริจาคเงินทำบุญสนับสนุนการศึกษากรอกได้เลยถ้าเราบริจาคไปสัก ห้าพัน บาทแล้วกันนะครับผมก็กรอกเข้าไปในตัวอย่างนี้เลยก็จะมีบางการบริจาคนะที่มันได้คูณสองตอมเคยทำคลิปไว้แล้วตรงนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ทีนี้เราลงมาข้างล่างครับเราก็จะเจอสรุปรวมว่าเราสามารถใช้สิทธิในการลดหย่อนภาษีได้เนี่ย แปดหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับ แปดหมื่นสองพัน บาทนี่มันช่วยอะไรเราบ้างนะครับก็เราก็จะเห็นครับว่าภาษีที่จ่ายเนี่ยมันลดลงมาละเออนะครับจากการที่เราลดหย่อนเนี่ยแล้วเรากรอกข้อมูลเข้าไปนะครับตอนนี้นะครับมันเลยทำให้เราเหลือภาษีที่ต้องจ่ายเนี่ยเพียง เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเองตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าเราต้องใช้เงินในการวางแผนภาษีเท่าไหร่แล้วภาษีที่เราจะได้รับกลับคืนมาหรือว่าจ่ายน้อยลงเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ทีนี้เรายังเหลืออีกหมวดหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับคือหมวดของตัวการลงทุนกับหมวดของประกันนะครับทีนี้ใครเคยมีอยู่แล้วเราก็สามารถกรอกไปได้เลยเนาะสมมติเรามีกองทุนรวมที่เราซื้อไปแล้วนะครับหรือว่าเรามีประกันที่ซื้อไปแล้วในช่วงตั้งแต่ต้นปีเราก็กรอกข้อมูลได้เลยสมมติว่าต้องมีประกันชีวิตที่ สองหมื่น บาทกรอกไปเลยครับโซนของประกันชีวิตมีประกันสุขภาพสัก หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็กรอกไปได้เลยประกันบำนาญนะครับสมมุติว่าไม่มีแล้วกันประกันของคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่มีเหมือนกัน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ สมมุติในตัวอย่างมีอย่างละ หนึ่งหมื่น บาทซื้อ เอส เอส เอฟ ไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไปแล้วอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันด้านล่างเขาก็จะบอกไว้ว่านะครับเรามีสิทธิในการที่ลดหย่อนไปแล้วเนี่ยคือ ห้าหมื่น บาทตอนนี้จากค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนนะครับโดยรวมที่เรากรอกข้อมูลกันไปเขาก็บอกว่าภาษีที่ผมต้องจ่ายเนี่ยมันลดลงแล้วเหลือเพียงแค่ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองซึ่งบางคนก็คิดเหมือนๆกันนะว่าโอ้นี่มันก็เกือบจะเท่าเงินเดือนหนึ่งเดือนแล้วใช่ป่ะเพราะว่าเงินเดือนเรา แปดหมื่น แต่จ่ายภาษี หกหมื่น กว่าๆนะครับเราก็อยากจะอยากจะลดหย่อนเพิ่มเราไม่อยากจะเหมือนคิดว่าต้องทิ้งโบนัสเราไปนะครับทาง Easy Tax เนี่ยเขาก็จะทำเมนูมาให้พร้อมเลยนะครับเราสามารถกดเข้าไปช้อปปิ้งได้นะครับแต่ก่อนจะช้อปปิ้งต้องมาดูความเหมาะสมก่อนนะว่าเงินที่จะจ่ายกับภาษีที่จะได้คืนเนี่ยเอ่อมันจะคุ้มไหมนะครับเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับว่าวางแผนเพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนี่กดตรงนี้ได้เลยนะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับเขาจะแยกหมวดไว้ให้เราเลยเออว่าสินค้าอะไรและเราใช้สิทธิ์ไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ คือง่ายมาก ถ้าปกติเนี่ยเราต้องมานั่งคำนวณเอง นั่งจดเองเนาะ แต่วันนี้ Easy Tax ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น เพราะเขาบอกไปแล้วว่าใช้สิทธิ์ไปแล้วเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ลองสไลด์ดูครับ แล้วเราลองกรอกข้อมูลได้เลยว่าแบบไหนเนี่ยน่าจะโอเคกับเรา สมมุตินะครับ ผมอยากซื้อประกันประกันชีวิตเพิ่มแล้วกัน สักเต็มแม็กอ่าเต็มแม็กก่อนหน้านี้เรามีประกันชีวิตอยู่ สองหมื่น บวกกับประกันสุขภาพอยู่ หมื่นหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้เราใช้สิทธิ์ได้สูงสุดคือ หนึ่งแสน แปลว่าผมเหลือประกันชีวิตที่ซื้อได้อีก เจ็ดหมื่น บาทนั่นเอง ก็เอาเลยครับ ผมก็เพิ่มไปเต็มแม็กซ์เลย ก็ไม่ต้องมานั่งคำนวณเองนะ ว่ามันจะต้องแบบขาดเหลือเท่าไหร่ เพราะเขาบอกไว้หมดแล้ว ในส่วนของการวางแผนการลงทุนกันบ้าง ผมก็อยากจะลงทุนเพื่อการเกษียณเนาะ ทีนี้ผมลองกด อาร์ เอ็ม เอฟ กับ เอส เอส เอฟ เพิ่มอย่างละ สองหมื่น บาท อ่า อาร์ เอ็ม เอฟ สองหมื่น เอส เอส เอฟ สองหมื่น นะครับ ใครยังไม่มีไอเดียว่าจะซื้ออะไรนะครับ จริงๆเราสามารถไปดูคลิปได้ ตอนเพิ่งลงคลิปล่าสุดไปที่เป็น สี่ กลยุทธ์การลงทุน เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อลดหย่อนภาษีด้วยนะ มีกองทุนของ เอส ซี บี ที่น่าสนใจมากๆเลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปดูได้นะครับ ต่อมานะครับ ลงมาข้างล่างครับ เราจะพบว่าถ้าเราจ่ายเงินเพิ่มนะ อีก หนึ่งแสน บาท พอเมื่อกี้ผมเอาประกัน เจ็ดหมื่น แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ อีก สี่หมื่น นะครับ เราเนี่ยก็จะได้ประหยัดภาษีไปอีก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเอง โอ้ ก็ต้องลองดูความเหมาะสมกันนะครับ ว่าสำหรับเงินที่จ่ายไปแล้วกับภาษีที่ได้คืนเนี่ย เรามองว่าคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหน ทีนี้เราลองกดเลือกผลิตภัณฑ์กันดูครับ เราก็สามารถกดเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราดูแล้วเนาะว่าเราอยากได้ประกันเพิ่ม เราอยากได้ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ เพิ่มนะครับ พอกดข้อมูลเนี่ยนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เขาก็จะลิงก์ไปที่แอปตัว เอส ซี บี Easy ได้เลย เราก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะครับว่าการคำนวณภาษีในทุกวันนี้เป็นเรื่องง่ายมาก แล้วเราจะวางแผนภาษีหรือช้อปปิ้งสินค้าการเงินเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยง่ายๆด้วยปลายนิ้วเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้มีโอกาสเข้าไปใช้งานครับ Easy Tax Planning Advisory หรือ Easy Tax นั่นเองนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้งานนะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ อย่างที่ตอมยกตัวอย่างให้ดูไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ดูใต้ description ได้เลย มีข้อมูลทิ้งไว้ให้นะครับ ไม่พลาดความรู้ดีๆ ความรู้การเงินในทุกรูปแบบนะครับ ติดตาม Money Diaries ได้ทุกช่องทางครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ